สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ก็สายๆสิวันนี้ประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะคะแม่ค้ามาเจอกันค่ะ กับมีดชุดใหม่นะคะ ชุดใหม่แม่ค้าก็จะมีมีดชุดใหม่มาให้พี่ๆได้ชมกันทุกๆวันนะคะ ชุดนี้ก็ยังจะเป็นชุดของแบริ่งเยอรมันอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ช่างเขาทำแบริ่งแบบ ล็อตเดียวรัวๆเลยนะคะ ก็หลังจากที่แบริ่ง ไปสักระยะหนึ่งเนาะก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟต่อนะคะ ช่างเขาก็จะสลับสลับกันไปนะคะ ชุดนี้ มีทั้งหมด 10 เล่มค่ะ ก็จะเล่มใหญ่มีเนาะเล่มกลางๆมีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูมีบางตอเล็กมา2เล่มนะคะ ชุดนี้เป็นแบริ่งเยอรมันทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกไหมคะจะไล่ตั้งแต่เล่มที่ บางตอแล้วกันค่ะ บางตอมีมา2เล่มนะคะ เป็นบางตอเยอรมันนะคะ ส่วนมากบางตอไหมคะจะทำเล่มใหญ่เนาะเล่มใหญ่น้ำหนักเยอะนะคะสำหรับสับกระดูกนะคะ แต่วันนี้มีมา2เล่มเป็นเล่มเล็กนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้เล่มเล็กๆเบาๆนะคะ เล่มนี้กว้าง 2.4 ยาว 7.5 สันโคนไม่ใหญ่ค่ะ สันโคน 4 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก 400 กรัมค่ะ เป็นเล่มกระทัดรัดเล็กๆเบาๆนะคะ สับหั่นและซอยได้เนาะเพราะว่าเขาเล่มเบา 400 กรัมค่ะ แล้วก็เล่มเล็กด้วยเนาะกระทัดรัดค่ะ แบบนี้นะคะน่ารักมากเลยเล่มที่1ค่ะ ความคมนี่หวานเจี๊ยบ ทุกเล่มนะคะ เทสฟันไม้ให้นะคะ เพื่อดูว่าคมมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ตั้งคมให้ใหม่นะคะ หวานเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะ บางตอเล็กเขามีมา2เล่มนะคะ เล่ม1กับเล่ม2นะคะแม่ค้าราคาเล่มละ600 บาทค่ะ ต่อไปบางตอเล่มที่2บางตอเล่มที่2ค่ะ กว้าง 2.5 ยาว 8.2 ค่ะ สันโคน 6 มิลเล่มนี้ 500 กรัมนะคะด้ามจับ 6 นิ้วคอเหล็กเท่ากันค่ะ เล่ม1 400 กรัมเนาะเล่ม2นี่หนักขึ้นมานิดนึงค่ะ 500 กรัมแต่แม่ค้าให้ราคาเท่ากันนะคะ เล่มละ 600 บาทค่ะ บางตอก็จะเหมาะกับเข้าครัวเนาะเขาเป็นทรงที่เข้าครัวนะคะ สับและหั่นซอยได้ค่ะ เล่มเล็กๆนะคะ ไม่หนักค่ะ ชุดนี้มีมา2เล่มนะคะ เล่มละ600 บาทค่ะ ต่อไปเล่ม3เล่ม3เขาจะเป็นทรงเหน็บเหนือนะคะเหน็บเหนือที่ น้ำหนักดีเลยค่ะ เล่มนี้ค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 11.4 สันโคน 8 มิลค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก 600 กรัมนะคะ ไม่หนักไม่เบาเนาะสำหรับน้ำหนัก 600 กรัมพอดีพอดีพกพาค่ะ ใส่กระเป๋าอะไรก็ไม่หนักมากเนาะขนาด 600 กรัมนะคะ ด้ามจับ 7 นิ้วคอเหล็กค่ะ ทุกเล่มนะคะ ด้ามของเขาเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ก็คอเหล็กนะชุดเนี้ย หวานเจี๊ยบแบบนี้ทุกเล่มค่ะ สวยมากทรงเหน็บเหนือที่หลังโก่งนิดๆนะคะ ต่อไปเล่มสี่ เล่มสี่เขาจะเป็นเหน็บภาคกลางนะคะเหน็บภาคกลางที่หลังโก่งนิดๆท้องหย่อนหน่อยๆเอวของเขาก็จะเว้าๆนิดนึงนะคะ เล่มเนี้ยกว้าง 2.3 ยาว 11.6 สันโคน 8 มิลค่ะ น้ำหนัก 600 กรัมนะคะ น้ำหนัก 600 กรัมไหมคะราคาเล่มละ 750 บาทนะคะสำหรับเล่ม 3 4 5 6 เนาะน้ำหนักของเขาอยู่ที่ 600ถึง650 กรัมนะคะ 750 บาทค่ะ ทุกเล่มนะคะ เทสฟันไม้ให้เรียบร้อย แถมฝักให้ทุกเล่มจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวก โอนก็ปลายทางได้นะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับร้านแม่ค้าเนาะ เล่มนี้ก็สวยค่ะ เป็นทรงเหน็บภาคกลางนะคะ หลังโก่งนิดๆ ต่อไปเล่มห้าเล่มห้าเขาจะเป็นออกทรงลาบนะคะไม่เห็นไหมอะแสงดูมืดๆยังไงไม่รู้เนาะ ออกเป็นทรงลาบนะคะ กว้าง 2.2 ค่ะ ยาว 12.4 สันโคนใหญ่นะคะ 9.5 มิลค่ะ เล่มนี้สันใหญ่มาก น้ำหนัก 600 กรัมค่ะ 750 บาทนะคะสำหรับน้ำหนัก 600 กรัมเนาะ หวานเจี๊ยบทุกเล่มเลยอะ ลมดีมากอากาศดีนะคะวันนี้อากาศดีร่มรื่น ลมพัดทั้งวันเลย เล่มห้าผ่านไป ต่อเล่มที่หกค่ะ เล่มที่หกก็ยังเป็นทรงเหน็บอยู่เนาะ เหน็บเล่มนี้หลังตรงนะคะ กว้าง 2.3 ยาว 11 นิ้ว สันโคน 7.5 มิลค่ะ น้ำหนัก 650 กรัมนะคะ เล่ม 3 4 5 6 นะคะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 600ถึง650 กรัมเนาะ ให้ 750 บาทนะคะ หนักหนักพอดีเลยอ่ะ600 650 กรัมนะคะ รุ่นนี้จะขนาดพกพาค่ะ เวลาเราใส่กระเป๋าใส่เป้ก็จะไม่หนักมากนะคะ ฟันไม้ได้ทุกเล่มนะคะ ฟันไม้ได้ทุกเล่มเพราะว่า test ฟันไม้ให้เรียบร้อยค่ะ3ถึง6ค่ะ750 บาทนะคะ ต่อไปเล่ม7เล่ม8เขาจะเป็นเล่มน้ำใหญ่ เล่ม7เล่ม8เขาจะเป็นเล่มที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ เล่มนี้เป็นทรงหลังตรงออกทรงแคมป์นะคะ เป็นทรงหลังตรงทรงแคมป์ค่ะ กว้าง 2.4 ยาว 11.5 สันโคนใหญ่มาก1เซนนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก700 กรัม ด้ามจับ7นิ้วค่ะ เล่มนี้สันใหญ่อ่ะ1เซนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหน อยากได้สันใหญ่ๆนะ เพราะว่าแม่ค้าเน้นสันใหญ่เพื่อ ความแข็งแรงในการฟันไม้ด้วยเนาะฟันไม้อะไรถ้าสันใหญ่แบบนี้ก็จะแข็งแรงกว่าสันบางๆนะคะ ต่อไปเล่มที่8เล่มที่8ก็เป็นทรงเหน็บค่ะที่หลังโก่งนิดๆค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 12 นิ้ว สันโคน 7.5 มิลน้ำหนัก 700 กรัม เล่ม 7 เล่ม 8 น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 700 กรัมนะคะราคา 850 บาทนะคะ ทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อย แถมฝักให้จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยค่ะสำหรับร้านแม่ค้านะคะ ชุดนี้เนาะชุดแบริ่งเยอรมันทั้งหมดเลยนะคะ10เล่มค่ะ ต่อไปเล่มที่9เล่ม7เล่ม8นะคะ850 บาทเนาะสำหรับน้ำหนัก700 กรัมค่ะ ต่อไปเล่ม9เล่ม9กว้าง 2.4 ยาว 12.1 สันโคน 8.5 มีน้ำหนัก700 กรัมค่ะอ่ะ700 กรัมมีมา3เล่มเนาะคือ789นะคะ789 850 บาทค่ะ เล่มนี้ก็สวยอ่ะ เป็นทรงเหน็บเหนือนะคะ ที่หลังโก่งนิดๆค่ะท้องเขาไม่หย่อนมากนะคะ สวยมาก น้ำหนักพอดีค่ะสำหรับฟันไม้นะ700-800 กรัมนะคะ คมกริบแบบนี้เลยค่ะ เล่ม1เล่ม2เขาเป็นบางตอเล็กนะคะ600 บาทค่ะ3 4 5เขาเป็น เหน็บเล็กเนาะที่น้ำหนัก600 กรัมนะคะ750 บาท4 5 6เนาะแล้วก็789น้ำหนักของเขา700 กรัมอยู่ที่850 บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่10เล่มสุดท้ายเขาเป็นเหน็บใหญ่ เหน็บใหญ่เล่มนี้ค่ะ สวยมากเลยอ่ะกว้าง 2.5 ค่ะ ยาว 13.1 สันโคนใหญ่ค่ะ สันโคน 9 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก800 กรัมค่ะ เป็นเหน็บใหญ่ที่มีเล่มเดียวเล่มนี้เนาะแม่ค้าให้ราคานะคะ950 บาทค่ะ ด้ามจับ7นิ้วคอเหล็กนะคะ เล่มนี้สวยหนักด้วย800 กรัมนะคะ ปกติ800 กรัมแม่ค้าก็จะขายอยู่ที่ 1,000 บาทเนาะ แต่เล่มนี้ให้950 บาทนะคะ ทุกเล่มนะคะ แถมฝักให้จะส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ก็ถ้าพี่ๆสนใจทักไลน์ค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 นะคะ เพิ่มเพื่อน add ไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้นะคะ เพื่อจะเห็นรูปชัดๆอีกทีเนาะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแบริ่งเยอรมันมีทั้งหมด10เล่มค่ะ สนใจก็ทักมาค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ